五路财神送财来，
东路财神比干。
西路财神关公，南路财神柴荣，北路财神赵公明，中路财神王海。
ชาวนักษัตรนะครับปีกุล นะครับปีหมูนะ กับชะตาชีวิตของท่านนะในปี2568ปีมะเส็งตรงเนี้ย นะครับชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยซินแสหมิงนะครับขอบอกว่าถ้าเกิดเรานับกันตามพศ นะครับปี25นะครับ68ปีนี้ซึ่งเป็นปีมะเส็งนะ ชาวปีกุลเนี่ยนะครับก็จะนับเป็นพศได้ง่ายๆคือ2478อันเนี้ยปีกุล2490อันนี้ก็ปีกุลนะฮะ2พศนี้ก็จะอายุมากแล้วนะครับแล้วก็2502นะอย่างเงี้ยก็ปีกุล2514นี่ก็ปีกุล2526อันนี้ก็ปีกุล2538นี่ก็ปีกุล2550อันนี้ก็ปีกุลหรือว่ารอบเด็กเลยก็คือ2562ที่ผ่านมานะครับทั้งหมดที่ซินแสหมิงพูดถึงตรงนี้ เป็นชาวนักษัตรปีกุลทั้งสิ้น ซึ่งจริงๆแล้วชาวนักษัตรปีกุลจริงๆแล้วเนี่ยในปีมะเส็งปีนี้ถ้าเกิดนับกันตามพศเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีชง นะครับแต่ก็ขอบอกให้ฟังกันนะครับชัดๆตรงนี้ว่าคำว่าปีชงนั้นบางทีก็ไม่ได้เสียหายเสมอไป เพราะมันมีทั้งฐานปีฐานวันฐานเดือนฐานยาม นะครับยามก็คือเวลาแต่ไออันเนี้ยที่เราบอกว่าปีชงชงที่เขาพูดกันเนี่ยคือมันไปชงฐานปี นะครับซึ่งฐานปีปีมะเส็งปีนี้กับปีกุลเนี่ยมันชงกัน แต่คุณฟังคำพยากรณ์ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่านักษัตรปีไหนต้องระวังชง เด่นเรื่องอะไรกันนะครับตั้งใจฟังกันให้ดีกันแล้วกันนะ ชาวนักษัตรปีกุลนะครับเปิดมาในเดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปีที่ไม่ค่อยแฮปปี้นะ เป็นเดือนที่มีความจุกจิกหงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายเหลือเกิน หลายคนก็มีปัญหาปากเสียงกับคนรักคู่ครอง คุยกันแบบชอบเอาชนะค้าคานกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นะแล้วก็ยังจุกจิกใจไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้น ถ้าท่านฟังตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่า มกรากุมภาไม่ค่อยโอเคนัก จะปลอดโปร่งขึ้นก็คือช่วงมีนาและเมษา happy สบายใจขึ้น คนละเรื่องเลยกับตอนมกรากุมภามีนาเมษา happy สบายใจขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นในหลายๆด้าน ไอ้มกรากุมภาเนี่ยจุกจิกใจทั้งเรื่องความรักนะแล้วก็อารมณ์ไม่ดีด้วย เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดเหมือนมันจะชวนทะเลาะชวนมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเข้ามีนาเมษา happy ขึ้น มีความสุขขึ้น เอาง่ายๆอย่างนี้แหละจะได้มองเห็นภาพให้ชัดเจนนะมันเป็นภาพของความรู้สึกว่ามีความสุข มีความสบายใจมีความปลอดโปร่งนะมีนาเมษาเมษายนนี่ก็การงานอะไรต่างๆก็ดีขึ้น พฤษภามิถุนายนนะครับมีความรู้สึกสบายใจแล้วน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาบางคนอาจจะได้ต่อเติมที่อยู่อาศัย บางคนมีข่าวดีเรื่องงานนะครับสมัครงานอยู่แล้วได้งานหรือว่ารอโปรเจกต์ดูอยู่แล้วเขา say yes มาตกลงกับเราอย่างเนี้ยก็เป็นไปได้ กรกฎาสิงหาเป็นช่วงที่มีความสุข happy ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีเลยแหละสำหรับปี2568นะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคุณจะมาจุกจิกใจอีกครั้งหนึ่งคือช่วงเดือนกันยาตุลา ช่วงนั้นระวังความขัดแย้งปัญหาจุกจิกคนมีครอบครัวมีคู่ให้ระวังเรื่องชู้สาวระวังทะเลาะระวังเข้าใจผิดกันนะ แล้วก็พฤศจิกาธันวางานเงินเลยก็โอเคแต่ยังรู้สึกอื่นๆอยู่มีความรู้สึกอื่นๆเคยเป็นไหม รู้สึกอื่นๆไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุขคล้ายๆอย่างนั้นแหละนะครับ ชาวนักษัตรปีกุลนะครับในรอบ2502 2490ก็อายุก็พอสมควรแล้วนะครับก็ระวังทั้งสุขภาพตัวเองและสุขภาพผู้ใหญ่ในปีนี้ นะครับระวังสุขภาพตัวเองสุขภาพผู้ใหญ่ในปีนี้ช่วงต้นปีระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ชาวนักษัตรปี2514 2526 2538ปีนี้งานก็ลุยหน่อยแต่ถือว่าเฮ้ยของคุณชงแต่ก็ยังมีความสำเร็จนะครับยังมีความสำเร็จเข้ามาในหลายด้านหลายประการด้วยกัน แม้จะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะเป็นปีชง มีความขัดแย้งบ้างกับผู้ร่วมงานกับคนที่อยู่ในวงงานที่เรามองว่าคนลักษณะนี้ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว แต่เรายังจำเป็นที่ต้องทำงานอยู่ร่วมกันก็หงุดหงิดหน่อยแต่ก็เอาเถอะผมว่าก็ไม่ได้มีความเพลียงพล้ำอะไรในเชิงงานหรือว่า เขาไม่สามารถจะมาทำอะไรให้เรามีปัญหาจุกจิกใจได้หรอกนะ แล้วก็มาช่วงประมาณ นี่แหละประมาณพฤษภามิถุนาอะไรไปแล้วก็ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในช่วงวัยประมาณ2526 2538นั่นคือปีพศนะ2550อะไรเงี้ยก็ ระวังจุกจิกเรื่องความรักนิดนึง นะครับช่วงต้นปีแล้วก็ช่วงปลายปี นะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักผมกลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆสำหรับชาวปีนักษัตริย์ปีกุล นะที่ผมให้ระวังจริงก็คือสุขภาพผู้ใหญ่หรือว่าชาวปีกุลที่อายุมากหน่อยก็ระวังสุขภาพตัวเองเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมๆในปี2568สำหรับชาวนักษัตริย์ปีกุลที่ซินแสหมิงมองแล้วว่า หลายๆช่วงก็มีช่วงจังหวะที่ดีหลายคนไปเข้าใจผิดไปคิดเอาเองว่าเมื่อปีชงแล้วต้องเสียหายทั้งปีไม่ใช่ นะครับอย่างเช่นชาวนักษัตริย์ปีกุลเนี่ยในปีมะเส็งปีนี้ที่คุณไปได้ยินว่าชงอ่ะก็ชงจริงๆไม่เถียง นะครับแต่ว่ามันไปอยู่เกี่ยวกับช่วงวัยด้วยแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเรื่องบางเรื่องด้วยนะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่าชงแล้วแม่งจะไม่ดีทุกเรื่องคงไม่ใช่นะ ชาวนักษัตริย์ปีกุลนะครับในปีนี้นะดวงมีโอกาสจะต้องเดินทางเปลี่ยนที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนที่หลับที่นอนบ้างถือว่าส่งผลดี เดินทางและกลับส่งผลดีเดินทางและทำให้คุณมีความรู้สึก happy เดินทางและทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจปลอดโปร่ง ถ้าช่วงไหนมีความรู้สึกหงุดหงิดใจ นะครับอื่นๆไม่ค่อย happy นักก็หาเรื่องเดินทางไปเลยในปี2568จะเดินทางไปต่างจังหวัดใกล้ๆหรืออะไรก็ต่างประเทศใกล้ๆหรืออะไรก็ว่าไปหรือถ้าดวงมันต้องเดินทางอยู่แล้วก็เดินทางเถอะ นะครับถือว่าคุณเองก็จะ happy ขึ้นสบายใจขึ้นถือว่าไปเติมพลังงานแล้วกลับมาทำงานกลับมาทำโปรเจกต์งานของเราที่เราตั้งเป้าไว้ให้สำเร็จผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ เรื่องการเงินนะในปี2568นะครับรายรับรายจ่ายพอกันจะบอกว่าเหลือเก็บปีนี้ก็พูดยากมันเพียงแต่ว่ามันใช้จ่ายของมันไปได้โดยที่ไม่ขัดสน นะครับแต่ไม่ค่อยเหลือเก็บนะปีนี้เงินน่าจะไปอยู่กับการซื้อของมากกว่าบางคนอาจจะต้องไปต่อเติมที่อยู่อาศัย ซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือไปใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับพวกสิ่งเหล่านี้ก็ได้ เนี่ยคือชาวนักษัตริย์ปีกุล นะครับภาพโดยรวมๆก็ถือว่าเดือนที่ดีก็ส่งผลดีตามที่บอกไปไอเดือนที่ต้องระวังก็ระวังกันไว้สักนิดหนึ่งนะแต่ภาพรวมๆผมว่าไม่ขี้เหร่หรอกนะครับยังไปได้ดีอยู่ในปี2568นะซินแสหมิงขอให้ชาวนักษัตริย์ปีกุลทุกท่านโชคดีอันนี้เป็นของขวัญวันตรุษจีนที่ซินแสหมิงมอบให้กับ FC ที่น่ารักทุกท่านใน12นักษัตริย์ในปี2568ปีมะเส็งขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ
ต้องการขอคำปรึกษานะครับในการจัดฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดร้านค้าอย่างไรให้เฮงให้ปังหรือต้องการปรึกษาโหงวเฮ้งบนใบหน้าหรือชะตาชีวิตส่วนตัวติดต่อได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้นะครับสอบถามรายละเอียดได้เลย